พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือได้มอบเงินช่วยเหลือแก่กำลังพลกองทัพเรือที่ได้รับบาดเจ็บและประสบภัยจากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปางกองทัพเรือได้มอบหมายให้กรมสวัสดิการทหารเรือรวบรวมสิทธิกำลังพลที่ทายาทและครอบครัวพึงได้รับประกอบด้วยเงินค่าสินไหมทดแทนประกันภัยแบบหมู่เฉพาะกิจกองทัพเรือเงินช่วยเหลือจากกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือเงินสวัสดิการสงเคราะห์ข้าราชการตามระเบียบกรมสวัสดิการทหารเรือว่าด้วยเงินสวัสดิการสงเคราะห์ข้าราชการปฏิบัติราชการชายแดนและเงินฌาปนกิจสงเคราะห์แห่งราชนาวีสำหรับผู้ที่สมัครเป็นสมาชิกโดยมอบให้ทายาทและครอบครัวเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนไปส่วนหนึ่งสำหรับในวันนี้เป็นการมอบเงินช่วยเหลือกำลังพลกองทัพเรือที่ได้รับบาดเจ็บและประสบภัยจากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปางจำนวน 76 นายแยกเป็นกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บ 27 นายและกำลังพลที่ประสบภัยจำนวน 49 นายด้านพลเรือเอกปกครองมนทาตพรินโฆษกกองทัพเรือเปิดเผยถึงการค้นหาผู้สูญหายอีก 5 นายจากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปางว่ากองทัพเรือยังคงดำเนินการค้นหาอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งได้ประสานไปยังศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลโดยสลชลภาค 1 สลชลภาค 2 สลชลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สลชลจังหวัดชุมพรสลชลจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมถึงเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติตลอดจนผู้นำท้องถิ่นที่มีพื้นที่อยู่ติดชายทะเลและหน่วยกู้ภัยให้เฝ้าระวังและประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่หากมีการตรวจพบวัตถุหรือสิ่งบ่งชี้ใดๆขอให้แจ้งมายังสลชลของแต่ละพื้นที่หรือที่สายด่วนสลชลหมายเลขโทรศัพท์ 1465 สำหรับผลการปฏิบัติจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการพบผู้สูญหายเพิ่มซึ่งหากมีความคืบหน้าทางสำนักงานโฆษกกองทัพเรือจะแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไป